ออกมากับ นี่แหละครับ ออกมากับสุนัขคู่ใจครับ ปุกลุกครับพี่น้องนะครับ โอ้ยหลังนี่เป็นจังไดครับพี่น้อง นะครับ อู้ยังโค้งเลยครับ ติดป่ะครับนี่ โอ้ยนะครับหลังแรกก็หลุดไปแล้วครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจังไดครับ คือเก่าครับพี่น้องเรียบร้อยครับ หลุดครับพี่น้อง บ่ได้ครับ นะครับบ่ได้เลยครับ ใส่มันของกับเครือนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ของเครือนี่ครับบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ นะครับถือว่าบ่ได้ครับพี่น้อง หลังต่อไปครับพี่น้อง จังได โอ้ หลังนี้เป็นไงครับพี่น้องโอ้ยครับถืออยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ตายเลยครับ <laughs> ปลาดุกครับ สวยอยู่ครับพี่น้องนะครับ สวยอยู่ครับโอ้ยังหน่อยก็ได้ปนแล้วครับพี่น้องนะครับเสาร์นี้ นะครับอยู่กูบ่ทันไปครับพี่น้องยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ นี่ครับ เก็บแต้มไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับหนุ่มวังหินก็มากับทหารเสือครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ อากาศช่วงเช้าก็ถือว่าดีครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ กูเบ็ดนะครับจะได้หลายปานใดครับพี่น้อง ครับในช่วงเช้านี้ครับ บรรยากาศ เช้านี้ครับ กับการ กู้เบ็ดครับพี่น้อง นะครับ เขาเริ่มเขียวแล้วครับบรรยากาศเช้าๆครับ นี่ครับ ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเบิ่งว่า หนุ่มวังหินใส่เบ็ดไว้นะครับตอนกลางคืน มาหาในช่วงเช้าสิได้ หลายหรือน้อยขนาดใดก็มาดูมาชมเอาครับพี่น้องนะครับ คันแทนาครับน้ำกำลังลดครับเริ่มลดลงครับนะ ฝนบ่ตกมาอีกก็คือสิ บ่หลากนะครับพี่น้อง นะครับก็มาเบิ่งเอานะครับ ว่าในเช้านี้สิได้ จักโตครับพี่น้อง นะครับ อากาศเช้าๆครับอากาศสีเย็นๆครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง ดูมาชมครับ ว่าจะ ได้ปลาตัวใหญ่บ่นะครับปลา น้ำลดน้ำแรงนะครับ โอ้ครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้บ่ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยครับ ก็เขามุนอีเลแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหลุดครับ ออกมาครับ นี่แหละครับออกมากับสุนัขคู่ใจครับ ปุกลุกครับพี่น้อง อุ้ยหลังนี่เป็นจังไดครับพี่น้อง นะครับ อู้ยังโค้งเลยครับติดป่ะครับนี่ โอ้ยนะครับหลังแรกก็หลุดไปแล้วครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงครับ คือเก่าครับพี่น้องเรียบร้อยครับ หลุดครับพี่น้อง บ่ได้ครับ นะครับบ่ได้เลยครับ ใส่เป็นของกับเครือนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ของเครือนี่ครับบ่ได้ครับพี่น้อง ถือว่าบ่ได้ครับพี่น้อง หลังต่อไปครับพี่น้อง จังได หลังนี้เป็นไงครับพี่น้องโอ้ยครับถืออยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ตายเลยครับ <laughs> ปลาดุกครับสวยอยู่ครับพี่น้องนะครับ สวยอยู่ครับโอ้อย่างน้อยก็ได้ปนแล้วครับพี่น้องนะครับเสานี้ ยังกูเบิ้งครับพี่น้องยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ เก็บแต้มไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับหลังจากที่ใส่แล้วนะครับก็ได้ปลาดุกนะครับตัวงามนะครับ4 ตัวครับ ตายเบิดเลยพี่น้อง นะครับ ได้ประมาณ4 ตัวครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูนะครับโดยส่วนรวมสิได้เท่าไรครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยในบรรยากาศเช้าๆครับผม ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ถือว่าได้ ปลาคอใหญ่ครับปลาเค็งใหญ่นะครับกับปลาดุกนะครับ ก็ถือว่า ได้เกือบโลแล้วครับพี่น้องนะครับในเช้านี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับเป็นอาหารเช้านะครับ ใส่กันในคันแทนาครับพี่น้องครับรวมกับกลางคืนเนี่ยก็ได้เจอประมาณ 4-5 โลแล้วพี่น้องนะครับยามคืน นะครับที่ย่ามนะครับตัวนี้ช่วงเช้าครับพี่น้องนะครับ ถือว่าพอสมควรอยู่ครับปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับปลาเข็งนี่ครับ ปลาดุกเพิ่น นะครับ ถือว่า แต้มงามพอสมควรครับพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวได้คลิปหน้าหนุ่มวังหินก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปใส่เบ็ดนำกันนะครับ ส่วนหม่องใดก็คอยดูคอยชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม